สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ คุณชาย KSJobChanal นะครับ วันนี้จะมาโปรโมทเซิร์ฟ
แม่มาแล้ว
อะไรแป๊บหนึ่งนะครับ เซิร์ฟ TKGR นะครับ โอ้ยตอนนี้เมาส์เป็นไรไม่รู้ครับ ช้าไปหมด ตอนนี้ผมก็เป็นนักบินอวกาศนะครับ พบกับผู้ช่วยผมหน่อยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องชื่ออะไรอะครับ
สวัสดีครับ MC-TKGR ครับ
ครับ งั้นเราไปดูจุดแรกเลยครับ เป็นพีระมิดใช่ไหมครับ
ครับเป็นจุดพีระมิดครับ แล้วก็ ไปดูกันเลยครับ
เอ้ย ผมลืมบอกตอนแรกเริ่ม คนที่เข้ามาใหม่
จะได้ไอเทมฟรีนะครับแจกอยู่ตรงหน้านะตรงหน้า spawn พอดีนะครับ ไอเทมฟรีนี้ก็จะ
นี่นะครับ IPTS 3
มีแต่ของจำเป็นในชีวิตเริ่มแรกของ Minecraft นะครับ
เริ่มเข้ามา
ก็ อันสุดท้ายตรงแถวแรกนะครับ ก็จะเป็น iron นะครับ
ให้คุณพิมพ์
อีกหน่อยผมจะพัฒนาเป็น
register
iron block นะครับ
แล้วก็ pass ของคุณนะครับ สมมุติ 1234 1234 แล้วก็ยืนยัน pass นะครับ ให้กดลงไป ก็ผมสมัครแล้วเลยไม่ต้องครับ แล้วถ้าเราจะเข้าครั้งต่อไปแล้วก็พิมพ์นะครับ login ครับ แล้วก็ pass ของเรา เรามาดูตอนเริ่ม มันจะมีจุดแจกของครับ ดูช่องที่1จะได้ไม้นะครับ ช่องที่2จะได้โคนะครับ ช่องที่3จะได้ทัชนะครับ ช่องที่4จะได้เงินนะครับ หรือแท่งเหล็กนะครับ แต่ผมชอบเรียกเงินครับ ช่องนี้จะได้กระจกนะครับ จะได้เนื้อหมูครับ ได้เตียงนอนครับ ได้หินโปรเจกต์ไว้เซตบ้าน ตอนในโฮมโซนครับ และนี่ก็จะเป็นจุดแจก EP นะครับ ให้กดไปเลยครับ มันจะเป็นเครื่องยิง EP ครับ แล้วเราก็จะไปดูจุดแรกกันนะครับ พีระมิดนะครับ เอาไปเลย
ครับ
ตอนนี้เกิดปัญหาแลกมากครับ
อ้าวไม่เข้าวะ ผมมาไปแล้วแหละ
งั้นถ้าผมเสียงเบาไงก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่าพูดเสียงดังไม่ได้ครับ อัดตอนกลางคืน ข้างในพีระมิดก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ก็เป็นซีดของมันมั้ง โอ้ย ตอนนี้เมาส์เป็นอะไรไม่รู้นะครับ เชื่องช้าไปหมด ข้างนอกก็ธรรมดาแล้วข้างบนนั้นก็จะเป็นจุดสปาวที่เราอยู่เมื่อกี้นะครับ เราวับไปจุดต่อไปกันเลยนะครับ จุดที่2ของเรา จุดที่2ของเรานี่จะเป็นที่ตัดไม้ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับนี่คือที่ตัดไม้นะครับไปเลย เซิร์ฟผมนะครับก็จะมี ปลั๊กอินตัดต้นไม้ท่อนหนึ่งมันจะตกทั้งต้น แต่ผมไป
โดยเราต้องใช้ขวานนะครับ
ครับผมเป็น game mode ครับผมเลย มันไม่ตกทั้งต้นเราต้องปิด game mode เราต้องลองตัดนะครับตัดไป
ผมขอปิด
ไม่สนนะ ครับช่างมันเราไปหาต้นอื่น
งั้นเรามาดูผู้ช่วยเรา
นะครับต้นที่ สองครับตอนนี้ ท่อนกลางครับท่อนที่สองนี่ครับมันจะตกลงมา เสร็จแล้วนะครับถ้าคุณอยากได้แอปเปิล
เราดูผู้ช่วยผมสาธิตกันนะ
คุณไต่ตามใบไม้เอา มันจะสุ่มครับ บางทีก็จะได้โกโก้ครับ
ผมเป็น game mode มันเลยไม่ได้นะครับ
ไปเลยนะ ครับเดี๋ยวผมลองดูนี่ก่อนยังไม่เคยทำได้ลงมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
โอ้ตอนนี้แล็ก
ได้ลงไหมนะครับ ต้นแอปเปิลทองนะลองทำดูก่อน
มากนะครับ ผมจะขออนุญาตไปจุดที่ 3เลยนะครับเพราะว่าแล็กมากเลยครับ
เราจะมาสาธิต ครับครับ นี่นะครับก็ปลูกต้นไม้ได้นะครับ
เอ้า
ปิดนะครับ
ตกแมป
ได้ครับผมก็ดูก่อนนะครับ
ใครสนใจก็ แอด Facebook มานะครับ Facebook อะไรครับคุณมีไหมครับ
ทำไม่ได้เหมือนกันครับ แต่ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ description ของ Facebook ผมให้นะครับ นะครับ
งั้นผมจะไปจุดที่3เลยนะครับเป็นจุดโฮมโซนนะครับ
ครับผม ครับผมมาก่อนแล้วครับ โฮมโซนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ
โอ้ยตอนนี้แลกมากครับ เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่ใช่ไหมครับ
ครับก็มาได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งมั้งน่าจะนะครับ ยังไม่ค่อยมีคนเล่นครับ
โฮมโซนนี่อยู่ใต้น้ำใช่ไหมครับ
ครับอยู่ใต้น้ำครับ
ผมนึกว่า เจอ ปลาหมึกลอยได้
<laughs> ปลาหมึกลอยได้ครับบางคนก็ฮะ ปลาหมึกลอยได้ เวอร์นะครับ
นี่คือบ้านคุณเหรอครับ
นี่บ้านผมครับ
คุณแน่ใจแล้วครับบ้านคุณ
ครับบ้านผมครับ ผมสร้างแบบประหยัดนะครับ บ้านหลังน้อยพอเพียง
ให้เราไปตัดไม้มาทำบ้านนะครับ และตรงนี้ก็ให้เราเอาโปรเจกต์ที่ได้ตอนแรกมาวางที่จุดนี้นะครับ
นี่ครับเราจะเอาโปรเทคมาวางนะครับก็สมมติเราไปกดมาแล้ว เราหา
มันจะ set home ให้เรานะครับ
โซนปุ๊บเราได้โซนแล้ว แล้วเราก็เอา protect วางตรงรูครับ มันก็จะเป็นโซนของเรานะครับ ถ้าเราต้องการย้ายบ้าน
เวลาคนอื่นมาตีมันจะไม่พังใช่ไหมครับ
ครับ
มันจะมาใหม่ใช่ไหม
ลองสาธิต พี่ลองสาธิตดีหน่อยครับพี่จับ เห็นไหมครับจะไม่มีผลกระทบอะไรนะครับถ้าผมตี
นี่นะครับ
protect ออก เห็นไหมครับ นี่ครับ
มีแค่นี้ใช่ไหม งั้นสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ครับก็
ขอบคุณครับ
ครับ